คนด่าว่าคอนเทนต์คนด่าว่าอะไรเงี้ย
หน่อยไหมหน่อยไหมคนด่า
โอ้โหชินแล้วครับเพราะว่าเขาด่ากันเยอะครับ
แต่ว่ามันเป็นเหมือนการยิ่งตอกย้ำไปใหญ่เลยว่าแบบโอ้โหมันไม่ใช่รักกันจริงๆหรอกมันแบบ
มันรักกันจริงพี่ เหมือนสมมติเอาง่ายๆอะพี่ถ้าสมมติพี่มีแฟนอย่างเงี้ยมันมีปัญหาทุกคู่เนาะพี่เนาะเราแค่เป็นคู่ที่แบบคนรู้จักแล้วเราก็เลยแค่รู้สึกว่าเราวางตัวผิดแล้วเราก็เป็นบทเรียนที่แบบ พักหลังก็จะไม่ค่อยโพสอะไรที่แบบไม่กล้าโพสอะไรที่เป็นคู่กันเท่าไหร่กลัวเพราะว่าอยากปรับปรุงตัวจริงด้วยครับเพราะว่าเหตุการณ์นั้นมันผิดเพราะเราจริงคือเราก็
กลับดึก
ไม่เดี๋ยว
ไม่กลับเลย
กลับ
กี่โมงครับกี่โมง
ผมก็เป็นแนวแบบคือผมก็หยุดทุกอย่างเลย
ตอนนี้เรายังไปเที่ยวอยู่ไหม
ไม่เลยครับคือถ้าเจอผมเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็คือผมโสดแล้วหรือถ่ายรูปมันได้เลย
ยัง
อันนี้แต่ถ้ารูปเก่า
ไอ้เราติดอ่างไว้อะ
รูปเก่าก็ไม่เกี่ยวนะ
แต่คนก็ยังสงสัยว่าจะสนุกจะได้แต่งไหมเนี่ยอะไรอย่างงี้
คุยกันไว้อยู่แล้วครับแต่ตอนที่ขอเนี่ยคือนิกกี้น่ารักมากครับก็คือไปญี่ปุ่นด้วยเพราะตอนนั้นผมไปถ่ายหนังที่ญี่ปุ่นแล้วก็ผมเห็นว่าเป็นวันเกิดน้องใบหม่อนก็เลยแบบเฮ้ยเอาแหวนเนี่ยแหวนโดเรมอนจองน้องใบหม่อนก่อนครับ
ไอ้การกลับมาคืนดีเงี้ยเรามีให้คำมั่นสัญญากันไหมว่าห้ามทำอย่างนี้อีกนะหรืออะไรเงี้ยเราสัญญามีอะไรคุยกันไหม
เราสัญญาแล้วเราปรับนิสัยสันดานเราครับที่เราผิดเพราะว่าเรา
ผิดเรื่องอะไร
เราใจร้อนเกินไป
ใช่ใช่ใช่พี่เราแบบไม่แบบมีอะไรต้องบอกผู้หญิงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งรู้ครับปกติใช้ชีวิตคนเดียว
เหรอ
ไม่หมายถึง
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
แสดงว่าบทเรียนครั้งนี้ก็คือได้เรียนรู้ว่าเราควรจะ
ควรระมัดระวังแล้วก็ควรแบบอย่าทำตัวอะไรเงี้ยต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษจริง